กรณียมัตถากุสเลนยันตังสันตังปะดังอภิสเมจจา สักโกอุชูจาสุชูจาสุโจจะสามุดูอนาติมานี สันตุสโกจาสุภโรจาอปกิจโจจาสัลลหูกวุติ สันตรินดิโยจานิปโกจาอปคัพโภคุเลสุอนานุคิโท นาจะคุดังสมาจเลกินจีเยนวินยูปะเรอุปวเดยุง สุขิโนวาเคมิโนโหนตุสพเพสตาภวันตุสุขิตัตตา เยเกจิปนาปุตตัตถิตสาวาทาวราวาอนาวเสสา ทีขาวเยมหันตาวามัชชิมารัสกานุกทูรา ทิฏฐาวเยจะ